เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี FC ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทักทายเข้ามาพูดมาคุยกัน ก็เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆแบบนี้อย่างสูง ก็เช่นเคยนะครับก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามาสอบถามนะครับเกี่ยวกับ คำว่าครูโด่งจริงๆครูโด่งก็อธิบายไปหลายรอบแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคนไม่รู้ก็คือไม่รู้บางคนเพิ่งเข้ามา สนใจในการเก็บสะสมเหรียญสะสมธนบัตรหรือว่าบางทีมีโอกาสเข้ามาเจอช่องครูโด่งแบบเนี้ยพอเจอเข้ามา ช่องครูโด่งปุ๊บ ก็เอ๊ะใช้คำว่าครูโด่งก็นึกว่าเป็นครูหรือว่ารับราชการเป็นครูครูโด่งบอกนะครับครูโด่งไม่ได้เป็นครูสอนการดีไซน์ หรือว่าเป็นครูสอนเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าทำงานเป็นข้าราชการนะครับครูโด่งก็เป็นพนักงาน เขาเรียกว่าพนักงานโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับผมแล้วก็มีโอกาสได้ไปอบรม ที่ เยอรมัน แล้วก็ที่อเมริกานะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของแม่พิมพ์ ก็ไปอบรมแล้วก็พอกลับมาจาก ต่างประเทศเจ้านายก็เลยตั้งให้เป็น ครูนี่หมายถึงว่าเป็นการสอนพนักงานใหม่นะครับอยู่ใน ส่วนหน่วยงานของการฝึกอบรมพนักงานใหม่ก็จะมีหลายๆคนเนี่ยครับผมเข้าไป อบรมแล้วก็กลับมาเป็นครูก็เลยใช้คำว่าครูโด่งมาตั้งแต่วันนั้น ก็ทำความเข้าใจกันเนาะ โอเคทีนี้วันนี้ครูโด่งจะมาพูดถึงแล้วก็ใช้คำว่าประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ เหรียญที่ครูโด่งรับซื้อวันนี้เป็นเหรียญ10 บาทโดยเฉพาะเหรียญ10 บาทหมุนเวียน หรือว่าอาจจะเป็นเหรียญ10 บาทที่ระลึกที่เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกด้วยก็ได้ แต่ก่อนจะมาพูดถึงนี่นะครับ ครูโด่งขอประชาสัมพันธ์เหรียญที่ครูโด่งรับซื้ออีกหนึ่งเหรียญ เหรียญนี้คือก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งเห็นในกลุ่มนักสะสมนะครับมีการนำออกมาเสนอขายแต่ว่าเราก็ซื้อไม่ทันนั่นก็คือเหรียญ5 บาทโดยเฉพาะเหรียญ5 บาท ปี 2553 ที่เป็นพระเศียร ตรง เน้นย้ำนะครับเป็นเหรียญพระเศียรตรงปี 2553 ถ้าเกิดเป็นเหรียญปกติ ปัจจุบันครูโด่งขออนุญาตยังไม่ได้รับซื้อนะครับเนื่องจากว่าจริงๆของครูโด่งมีก็น่าจะ 50-60 เหรียญสำหรับเหรียญปี 2553 นี่นะครับก็เก็บเอาไว้ตั้งแต่ยังไม่มีราคา ถามว่าเหรียญนี้มีราคาซื้อขายไหมก็มีนะครับก็ตั้งแต่6 บาทถึง8 บาท เพราะว่าเป็นเหรียญผลิตน้อยด้วยนะครับผมแต่ว่าครูโด่งนี่ตามหาเหรียญพระเศียรตรง เน้นย้ำนะครับเหรียญพระเศียรตรงถ้ามีก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาให้ชัดๆนะครับผม ก็มีเลย จะว่าไปพูดไปแล้วก็ยังขำอยู่ครูโด่งบอกว่าให้ ถ่ายวิดีโอมาให้ชัดๆเพื่อนก็ถ่ายมาแบบนี้นะครับเนี่ยถ่ายมาแบบเนี้ยแล้วก็ทิ้งเอาไว้เฉยเนี่ยทิ้งไว้แบบเนี้ย ถ่ายไว้เฉย ผมส่งวิดีโอให้ดูแล้วครับไอเราก็ดูเอ๊ะมันมีอะไรผิดปกติไม่มีอะไรผิดปกติคือเพื่อนๆก็ถ่ายมาทิ้งเอาไว้อยู่เนี่ยแบบเนี้ย30 วินาที20 วิ30 วิเนี่ยก็ถือไว้จะหมุนเหรียญก็ไม่หมุนอะไรแบบเนี้ย ก็โอเคเนาะถ้ารับซื้อเหรียญพระเศียรตรงก็จับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดูเอามาให้ดูนะครับโอเคนะครับทำความเข้าใจกันเนาะ ทีนี้มาวกกับเหรียญที่ครูโด่งใช้คำว่าเหรียญที่ไม่มีขอบ เป็นเหรียญ10 บาทนะครับถ้าเกิดใครมีก็ดูข้อมูลด้านล่างนะครับโด่ง SC 2375 ซึ่งเป็น Line ID หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin นี่ครับผมติดต่อแล้วก็ถ่าย รูปถ่ายวิดีโอมาเช่นเดียวกันนะครับขอชัดๆทีนี้มาถึงเหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึง เหรียญ10 บาทนะครับที่ เป็นเหรียญกษาปณ์ ที่ระลึก เป็นเหรียญกาญจนาก็ได้หรือว่าจะเป็นเหรียญหมุนเวียนก็ได้เนี่ยครับผมเหรียญหมุนเวียนก็ไม่ ก็ทุกพศนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นรัชกาลที่10รัชกาลที่9อะไรอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูข้อมูลเหรียญที่ครูโด่งมารับซื้อวันนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทที่ไม่มีขอบเดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตหยิบเหรียญ กาญจนานี่ดีกว่า นี่ครับผม เหรียญ10 บาทนะครับ ดูให้ดีนะครับเหรียญ10 บาท การออกแบบดีไซน์เขามาตรงนี้ก็จะเป็นขอบด้านนอกของเหรียญ ทีนี้ มาดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น คิวโปนิกเกิลส่วนข้างในก็จะเป็นอลูมิเนียมบลอนด์ เวลาเขาประกบกันนะครับเขาก็จะใช้ เนี่ยสีเหลืองเนี่ยอัดเข้าไปในสีขาวสีเหลืองอัดเข้าไปในสีขาวก็เลยจะทำให้จุดนี้มีขอบ ของเหรียญขอบด้านในของเหรียญนะครับเนี่ยตรงนี้มีขอบของเหรียญ แล้วก็มีการค้นพบค้นเจอ ดูให้ดีนะครับนี่คือเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกที่ ไม่มีขอบด้านในก็คือเรียบไปเลยเป็นชิ้นเดียวกัน เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ เนี่ยไม่มีการอัดลงไปนะครับเหรียญแบบนี้คาดว่าน่าจะเป็น เหรียญ ที่ระลึกหลุดลอดเข้าไปนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกหลุดลอดเข้าไปก็คือเหรียญ10 บาทก็จะมีเหรียญ10 บาท2สีแล้วก็เหรียญ10 บาทสีเดียวนะครับเป็นเหล็กดิบเนี่ยหลุดเข้าไปนะปั๊มก็เลยทำให้มีการค้นพบค้นเจอเหรียญกาญจนาภิเษกที่ไม่มีขอบด้านใน เนี่ยถ้าเกิดใครไม่มีขอบด้านใน เนี่ยไม่มีขอบนะครับก็คือเป็นชิ้นเดียวกันนะไม่มีรอยต่อ เนี่ย ก็สามารถพูดคุยติดต่อเข้ามาได้นะครับก็เริ่มต้น 3,000 บาทในครูโด่งสู้อยู่ นะครับสูงกว่านี้ก็ต้องเข้ามาพูดมาคุยกันนะครับผมโอเคไหมอันนี้คือเหรียญกาญจนา ทีนี้มาถึงอีกเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญ10 บาท เป็นเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่10ซึ่งมีการค้นพบค้นเจอเร็วๆนี้นี่เอง เหมือนกันเหรียญ10 บาทไม่ว่าจะเป็นของรัชกาลที่9หรือของรัชกาลที่10ก็จะมีขอบทั้งขอบด้าน นอกและขอบด้านในขอบด้านในเนี่ยก็เกิดจากการที่นำเหรียญ2เหรียญมาประกบอัดกันนะครับการนำมาประกบอัดกันนี่ก็จะทำให้ เหรียญอยู่แน่นเนี่ยครับผม เนี่ยแต่ก็มีการค้นพบค้นเจอเหรียญที่ดูให้ดีนะครับเหรียญ10 บาทที่ไม่มีขอบนะครับไม่มีขอบด้านใน เพราะฉะนั้นใครมีเหรียญ10 บาทที่ไม่มีขอบด้านในไม่ว่าจะเป็นเหรียญรัชกาลที่9หรือรัชกาลที่10เป็นสีเดียวกันนะครับก็คือเป็นเนื้อเดียวกันด้วยเนี่ยดูให้ดีนะครับเหรียญแบบนี้มีราคานะครับ 3,000 บาทต่อ1เหรียญครูโด่งก็สู้ ถ้าใครมี3เหรียญเนี่ยก็ 10,000 บาทก็สู้ไหวอยู่ โอเคไหม3เหรียญ 10,000 บาทนะครับเนี่ยครูโด่งก็สู้อยู่ เหรียญที่ไม่มีขอบด้านในนะครับเนี่ยจริงๆถามว่ามีคนมาเสนอขายครูโด่งไหมที่ว่าเป็นเหรียญสีเดียวกันเนี่ยมีนะครับแต่ว่าทุกเหรียญที่เสนอขายมาครูโด่งมองว่าเป็นเหรียญชุบ เป็นเหรียญชุบสีเป็นเหรียญชุบสีนิกเกิล เพราะว่ามันมีรอยต่อของเหรียญถ้าเป็นเหรียญจริงๆต้องเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมด โอเคเนาะนี่ครับผมจะช้าจะชัดเลยนะครับเป็นเหรียญไม่มีขอบด้านในไม่มีรอยต่อเป็นเหรียญ ชิ้นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสี ทองแดงเหรียญสีขาวครูโด่งรับซื้อทั้งหมดขอให้เป็นเหรียญ ชนิดราคา10 บาทที่เป็นเหรียญหมุนเวียนนะที่ไม่มีรอยต่อของเหรียญโอเคนะครับคลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้หวังว่าเข้าใจเนาะก็ลองตรวจสอบดูเผื่อโอกาสนี้มีเหรียญแบบนี้หลุดลอดอยู่ในมือของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วพอชมคลิปเสร็จปุ๊บเอ๊ะครูโด่งบอกว่าเหรียญแบบนี้มีราคาแล้วจะขายได้ที่ไหน ไม่ต้องห่วงนะครับถ้ามีติดต่อครูโด่งมาครูโด่งรับซื้อ คลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆนะครับช่วงนี้วันสองวันนี้ฝนตกนะครับกลางคืนก็ฝนตกหนักเลยบางพื้นที่ก็น้ำท่วมอย่างหน้าบ้านของครูโด่งนี่ก็น้ำก็ยังระบายไม่ทันก็ยัง ออกมาอยู่ ดูแลสุขภาพนะครับระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขอนสัตว์เล็กสัตว์น้อยพอน้ำท่วมมันก็จะไหลเข้าไปหลบหนีน้ำท่วมครับก็อาจจะเข้าบ้านก็ดูแล ตัวเรานะครับครูโด่งยังยืนยันไม่มีใครดูแลตัวเราได้ดีเท่ากับเราดูแลตัวเองด้วยแล้วครับปรารถนาดีจากครูโด่งสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ